มาค่ะทุกคน วันนี้เมนูน้ำจุบเจียน หรือน้ำพริกมะขาม วันนี้ใช้มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกยักษ์ โอ้โห เปรี้ยวสุดๆ เลยทุกคนเอ้ย ใส่นิดเดียว ดูสิ น่ากินไหม หรอยนี่ทุกคนเอ้ย แต่ใส่หมูสับนะ แต่วันนี้หมูสับไม่มี ขี้คร้านออกร้าน ใส่เป็นปลากระป๋องแทนค่ะ นี่ถ้ามีหมูสับนี่หรอยเลย ตึงนี่อันได้กินกับแกงเลียง ไอ้มั่งกะ ตึงไอ้นู่นอย่างเลยเลย ยอดเทียม เอามาโน่ตัวเดียวกับน้ำจุบเจียนนี่น่าหรอยนี่ เมนูนะ น่ากิน เมนูอดๆ น้ำชุบเจียนคือเมนูอดนะทุกคนเนอะ ไม่ใช่เมนูอย่างอีกินนะ เมนูอดค่ะ ไม่รู้กินได้แล้ว เลยต้องมากินน้ำจุบเจียนแล้ว ในตอนนี้สิน่ากินไหม ใช้พริกแห้งค่ะวันนี้ พริกสดไม่มี เอาพริกแห้งแทนแล้วกัน สีสวยด้วย น่ากินไหมคะ